สูงขึ้น สูงอีก
เดี๋ยวจะแบบเอาไมค์ไปยื่นให้ไกลอะไรเงี้ยก็ทำความรู้จักกันนะครับผมก็อยากรู้จักชื่อพี่ๆทุกพี่ๆบางคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชวนครับ
ที่นี่ครับ ทุกคนยังดูแบบแข็งแรงมากเลยนะครับ อีกหนึ่งที่ อ้าวแค่หนึ่งทีครับหนึ่งที เอา อ๋อเสียสมาธิเสียสมาธิใช่ไหมครับโอเคเอาใหม่เอาใหม่อ้าวหัว ไหล่ หัว อ้าวเก่งมากครับ
อันนี้ให้พูดเป็น หนึ่งและสองและสามและสี่
สี่และหนึ่ง
จะต้องต่อเนื่องนะครับ
หนึ่งและสองและสามและสี่และ
หยุดใช่ครับเราจะต้องรีแลกซ์ที่สุดครับเพราะว่าเรื่องของการหายใจมันคือเรื่องแรกเลยพื้นฐานเลยของการร้องเพลงถ้าลมเรามันอึดอัดหรือมันแน่นหรือมันเกร็งไปหมดเวลาเราร้องเพลงจริงอ่ะทุกอย่างมันจะเกร็งไปหมดครับเท่าที่เราจะยาวได้แต่แบบไม่ต้องลงหมดก็พอนะครับไม่ต้องแบบขนาดเค้นไปจนแบบเปี้ยงเลยไม่เอานะครับอ่ะลองลองลองครับหายใจเข้าก่อนสามไปหายใจเข้าท้องป่อง
หัวหน้าห้องนะผู้สูงอายุหน่อยนึงก็ได้เพียงแต่ทุกคนจะได้นับถือเพื่ออาจจะนำกลับในช่วงแรกแต่ไม่มีหัวหน้าห้อง
ผู้ชายเสียงนี้นะครับ อ่ะก็ต่อไปครับ โอเคต่อไปครับ ต่อไป โอเคขยับหาให้ตรงกับเสียงที่เราได้ยินโอเคไหมครับอ่ะค่อยๆหานะครับค่อยๆหาอ่ะฟังข้างๆเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้น สูงอีก อ่ะเล่น
รอคอยเธอมาแสนนาน ทรมานวิญญาณ หนักหนา ระทม อยู่ใน อุรา แก้วการดา